แขวนมวล M ด้วยเชือกยาว L และทำให้แกว่งขณะที่เชือกทำมุมเซตากับแนวดิ่ง ซึ่งวัตถุหยุดพอดีจงหาความตึงเชือกขณะนั้นนะครับ ขีดเส้นใต้คำว่าหยุดพอดีนะครับ ก็คือแปลว่าความเร็วนั้นก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ที่จุดตรงนี้ครูจะบอกว่าให้เป็นจุด A แล้วกันนะครับ จุด A เนี่ยความเร็วเป็นศูนย์ก็คือมันแกว่งมานะครับ ในระยะไกลสุดนะครับ จากตำแหน่งสมดุลนะครับ มันก็จะมีความเร็วเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าเรื่องตัวนี้เป็นการแกว่งเนี่ยมันก็เป็นการเคลื่อนที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับซิกมา เอฟ ซี นะครับ เท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วนด้วย R ซึ่งจุดศูนย์กลางนะครับ ของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมก็คืออยู่จุดนี้นะครับ แรงสู่ศูนย์กลางมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าดูจากรูปเลยนะครับ เดี๋ยวจะวงให้ดูนะครับ แรงสู่ศูนย์กลางนะครับ เกิดจากแรง T แรงตึงเชือกนะครับ หักล้างด้วย เอ็ม จี cos theta ซึ่งตัวนี้ก็เขียนภาพให้ดูครบสมบูรณ์แล้วนะครับ T ลบ เอ็ม จี cos theta จะเท่ากับ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R R ก็คืออะไรครับ เขาบอกมาครับว่าเส้นเชือกยาว L ซึ่งรัศมีของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมก็คือ L นั่นเอง แต่ตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ อย่างที่บอกครับ เห็นไหมครับ เราพูดไปแล้วว่าเขาสนใจที่จุด A นะครับ ที่มีความเร็วเป็นศูนย์ เพราะนั้นตัวนี้ครับพจน์นี้กลายเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ เพราะนั้น T จะเท่ากับ เอ็ม จี นะฮะ cos theta แค่นั้นเองนะครับ ในโจทย์ข้อนี้ก็ตอบแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ